ร้านขายขนมครับ ซื้อหนึ่งซื้อสิบฟรีหนึ่งครับ ของกินที่ถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดียามแลงครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับอยู่ที่ถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีทุกแลงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาห้าโมงแลงเป็นต้นไปครับสำหรับถนนคนเดินที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยครับมีอยู่สองบ่อนและก็สองมื้อครับวันเสาร์นี่จะเป็นถนนคนเดินวัวลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีวันอาทิตย์นี่จะเป็นถนนคนเดินประตูท่าแพครับพี่น้องห้าโมงแลงกับมาหาเลาะซื้อของฝากของต้อนแนวแซ่บที่ถนนคนเดินนะครับนี่มาอย่างในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเช้าทีครับพ่อค้าแม่ค้านี่เริ่มวางของขายแล้วครับเดี๋ยวผมจะหาเลาะแนวกินแนวแซ่บมาให้เบิ่งครับว่ามีอย่างนี้ขนาดเด็ดๆนะครับมาติดตามกันครับ เสื้อผ้าของฝากของต้อนภาคเหนือหลายเด้ครับ บรรยากาศพี่น้องเอ๋ยนักท่องเที่ยวพากันมาย่างมาเลาะ ถนนคนเดินครับซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวสำคัญของชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านใดที่มาเที่ยวเชียงใหม่นี่ครับบ่ได้มาย่างถนนคนเดินประตูท่าแพหรือว่า ถนนคนเดินวัวลายนี่ครับ พลาดอย่างแรงเพราะว่ามันเป็นไอ้เสน่ห์ในการมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายไอ้ภาพวาดภาพเขียนนี่ครับนี่งามพี่น้องเอ้ย ครับ ร้านขายเค้กอันนี้ครับ น้อง บรรยากาศครับ อันนี้เป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงเช้าที่ครับนี่บางร้านก็อยู่ระหว่างการตั้งของขายอยู่ครับ ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การมาย่างถนนคนเดินครับตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไปครับมันจะงามของขายจะว่างเป็นเรียบร้อยนะครับ นี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะพาย่างไปโซนนี้เลยครับนี่ย่างไปจนสุดพุ่นเลยครับมันจะไปโผล่ที่ประตูท่าแพครับอยู่กลางใจเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลยครับ ร้านขายไส้อั่วครับนี่ นี่ครับ ร้านขายไส้อั่วไส้กรอกเป็นเมนูเด็ด ประจำถิ่นชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ พี่น้องเอ้ย ร้านขายรองเท้าอันนี้ครับ นี่ครับร้านขายยำขนมจีนแยกน้ำชุดราคาสิบบาทแคบหมูไร้มันก็มีครับร้านนี้นะนี่ ถือว่าเป็นร้านเด็ดครับร้านแซ่บนะ ต้อง ร้านสมใจนี่ครับ กระเพาะปลาคุณยายครับอันนี้ กระเพาะปลาคุณยายที่ถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่เจ้านี่ นี่ครับ มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นี่ครับ ที่ถนนคนเดินนี่หายห่วงครับยาวขนาดพี่น้องเอ้ย ย่างจนลงซอยพุ่นละ อันนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวโบราณครับ นี่ครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวโบราณ ขายมากี่ปีแล้วครับคุณแม่ครับ
เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
เกือบยี่สิบปีแล้วครับเนาะนี่เจ้าเก่าเลยครับเนาะ
เจ้า
บรรยากาศครับแม่โขงออนทัวร์ครับทริปการเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับมาเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปองครับพี่น้องมาครั้งแรกในชีวิตเลยครับ <laughs> อากาศก็ถือว่าคักครับเย็นสบายๆนะครับที่แม่กำปองนะครับโอ้นี่ร้านขายกระบี่ปืนครับนี่แนวโซประดับนะครับหมวกก็มีครับนี่สินค้า handmade ครับพี่น้องเลยบรรยากาศครับนักท่องเที่ยวพากันเลาะซื้อของนะครับถนนคนเดินเชียงใหม่ครับส่วนหลายจะเป็นพวกเสื้อผ้าของไซส์เป็นผ้าฝ้ายผ้าพื้นเมืองหลายครับพี่น้องอันนี้เป็นร้านขายเครื่องประดับนี่ครับนี่นี่ครับร้านขายเสื้อของฝากครับถนนคนเดินเชียงใหม่ครับครับตามป้ายเลยครับพี่น้องนี่ครับร้านขายกระเป๋าครับกระเป๋าสินค้าภายในถนนคนเดินครับนี่บรรยากาศกำลังคักเลยครับนี่ห้าโมงครึ่งครับแดดอ่อนๆมาย่างเลาะนี่คักเลยครับเวลามาย่างถนนคนเดินนะครับส่วนหลายนักท่องเที่ยวนี่จะมาเลาะยามคืนแล้วก็มาถ่ายคลิปลง YouTube ในช่วงหนึ่งทุ่มสองทุ่มเป็นต้นไปแต่ว่าผมอยากลองถ่ายช่วงห้าโมงครึ่งนี่ครับบรรยากาศงามๆนี่ครับนี่ก่อนท้องฟ้าจะมืดนี่คักได้ผมว่านะร้านขายกะเพราไก่ราดข้าวครับร้านนี้นะนี่โอ้โหครับมาเลยครับมาเลาะด้วยกันครับที่ถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ครับหน้าหนาวเที่ยวดอยเที่ยวเหนือครับหน้าหนาวนี่นี่ครับหมวกพี่น้องเอ้ยหมวกเสื้อผ้านี่ครับผ้าพื้นเมืองผ้าเสื้อผ้าภาคเหนือนะทางขวามือครับร้านขายแคคตัสครับร้านขายแคคตัสสามต้นร้อยต้นละห้าสิบบาทก็มีครับนี่กระบองเพชรที่ถนนคนเดินนะครับอันนี้ร้านขายยำมะม่วงแล้วก็มีพวกไอ้ลูกชิ้นทอดหมูยอทอดครับอันนี้นี่ลองนี่นี่ครับลูกชิ้นยอลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาเกรดเอน้ำจิ้มรสแซ่บครับลองนี่โอ้สุดยอดขนาดนี้เลาะเบิ่งสักก่อนครับเดี๋ยวผมจะพาหาเมนูเด็ดๆที่ถนนคนเดินสู่กินนะครับทางซ้ายมือจะเป็นร้านขายพวกไอ้น้ำผลไม้ครับนี่ทั้งน้ำลิ้นจี่น้ำสาวรสน้ำส้มคั้นน้ำผึ้งมะนาวไปนะเว้ยเพิ่นขายกันนะครับ เสื้อผ้าผู้หญิงงามพี่น้องนี่ ผ้ามาห่มผ้าฝ้ายร้านนี้ครับ ครับ บรรยากาศกำลังคึกคักครับห้าโมงครึ่งครับนี่ ผู้คน กลับมาจากเที่ยวรอบนอกครับก็มาย่างถนนคนเดินมากินข้าวแลงครับซื้อของฝากของต้อนนะครับ ร้านขายพวกชามทำด้วยไม้ครับ ลายโคตรงามเลยครับนี่ ลองเลย ร้านขายน้ำมะพร้าวน้ำสับปะรดปั่นครับร้านนี้ครับแล้วก็มีพวกไอ้ ขนมไข่นกกระทาครับร้านนี้นะนี่นี่ พี่น้อง ทางขวาครับจะเป็นไอ้วงดนตรีชมรมผู้สูงอายุครับเพิ่นทำการบรรเลงภายในถนนคนเดิน ประตูท่าแพพี่น้องเลยนี่ สล้อซอซึงคุยครับทำการบรรเลงอยู่ครับนี่ ครับมนต์เสน่ห์ในการมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมาฟังดนตรีภาคเหนือนี่แหละครับ นะครับทางในวัดก็มีร้านอาหารร้านขายของครับนี่ ใช่ไหม ครับ มายามเบิ่งบรรยากาศภายในวัดครับ สังเกตเบิ่งครับที่ถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ครับจุดที่ขายของภายในถนนนี่จะเป็นพวกร้านขายเสื้อผ้านะครับถ้าพอเขาย่างมาข้างในของวัดนี่จะเป็นร้านขายพวกสตรีทฟู้ดพวกอาหารนะครับนี่อย่างร้านนี้ครับร้านขายไอ้บาร์บีคิวครับบาร์บีคิว ครับ บาร์บีคิวขายยังไงครับ เอาสองไม้ครับขอชิมสองไม้บาร์บีคิว ครับทานเลยครับ นี่ครับแนวกินครับที่ถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับเพิ่นขายไม้ละยี่สิบห้าบาทครับ เนื้องัวพี่น้องเอ้ยนี่ครับบาร์บีคิวครับมีทั้งไอ้ เนื้อโคขุนแล้วก็มีทั้งชิ้นไก่ครับเพิ่นขายยี่สิบห้าบาทครับ ซิมบาร์บีคิวที่ ถนนคนเดินเชียงใหม่ครับ ครับ ขอเป็นหน่อยบาร์บีคิวคิง ตังครับ นี่พี่น้องครับ บาร์บีคิวเนื้อโคขุนครับ มาละยี่สิบห้าบาทครับ อันนี้ครับจะเป็นร้านขายพวกไอ้ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งปลาทอดตำบักแตงครับร้านนี้นี่น้องไอ้ ทางซ้ายมันจะเป็นไอ้โต๊ะนั่งกินข้าวอันนั้นบนนี้นี่ ครับ พี่น้องครับ โคขุนครับนี่ไม้ละยี่สิบห้าบาทครับ ย่างมาน้ำกินมาน้ำครับความแซ่บนะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดครับ ร้านขายพวกกระเป๋าพวกกำไลสายแขนครับเครื่องประดับนะครับ หอมแซ่บพี่น้องเลย เมื่อกี้ผมพาย่างอยู่ในวัดครับ พอเมนูเด็ดครับนี่ <laughs> บาร์บีคิวโคขุนครับเมื่อกี้แซ่บไปน้องเลย ทางซ้ายมือจะเป็นร้านขายพวกไอ้ลูกชิ้นหมูยอครับนี่ นี่ครับ เกรดเอมาละสิบบาทครับ อันนี้ครับร้านขายกระเป๋านี่ น้องเอ้ย ครับเสื้อผ้าของพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับนี่ลายงามครับลาย เก่าลายแก่นะลายโบราณนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นภาพวาดเป็นสินค้าแฮนด์เมดครับเพิ่นขาย เพิ่นขายภาพละร้อยบาทครับ อันนี้ร้านขายเมี่ยงคำ เมี่ยงคำขายยังไงครับ มันกินยังไงครับเมี่ยงคำนี่
กินยังไงก็ใส่ปากเคี้ยวไปเลยไม่ต้องผสมอะไรสักอย่าง
<laughs> ขอลองชิมสักสักสองไม้ครับ เอาสองไม้ครับอันนี้เมี่ยงคำพี่น้องเอ๋ยนี่ ข้าวตังเมี่ยงคำเมี่ยงลาวของทานเล่นภาคเหนือ
ใส่ถุง
ไส้มะพร้าวมีทั้งห่อ
อ่า
ด้วยใบชะพูครับนี่
ใช่ใบชะพูสีเขียวใบผักกาดดองสี
เอา ครับ เอาอย่างละชุดครับ เอาอย่างละไม้ครับ
เอาอย่างละไม้เนาะใส่ด้วยกันนะ
ครับ ครับสวัสดีกันเลยครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นเมี่ยงคำเป็นอาหารท้องถิ่นของชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง ซิมบึงนะครับ นี่ครับมาสองสามเทื่อยังไม่เคยกินเทื่ออยู่ครับ อันนี้ร้านขาย ข้าวปิ้งใส่กล้วยครับนี่เป็นขายสิบบาทพี่น้องเลยนี่ สิบบาททุกเมนูครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดครับ นี่
ไส้กรอกลูกชิ้นเจ้าลูกชิ้นหมูล้วนสิบบาทเจ้า
ครับ อันนี้ร้านขายยำครับนี่
เจ้าเลยเจ้า
ยำฮอทดอกยำวุ้นเส้นครับโอ้พี่น้องเอ๋ยครับขนาดนี้
ยำวุ้นเส้นแล้วก็มีกะทิเจ้า
สุดยอดเลยครับนี่ นี่ครับ
นอนใดเจ้า
จะแซ่บเฮงพี่น้องเอ๋ย อันนี้มีกะทิใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้มีกะทิครับอันนี้ นี่ครับหน้าตามีกะทิของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ อันนี้ร้านขายลูกชิ้นสดครับนี่ทำแบบสดๆเลยเหรอครับ
ค่ะ
อันนี้ลูกชิ้นอะไรครับ
ลูกชิ้นปั้นสดลูกชิ้นหมูค่ะ
หมูเนาะ ขายเป็นกระทงใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
ขายยังไงครับ
กระทงละสี่สิบ
กระทงละสี่สิบนี่พี่น้องเอ สุดยอดครับนี่ทำแบบสดๆเลยครับนี่นี่นี่พี่น้องนี่ ผมเอากระทงหนึ่งเลยครับ ขอซิมขอซิม นี่ครับ ร้านขายลูกชิ้นปั้นสดครับเป็นขายกระทงละสี่สิบบาทครับ
โอ้ยคน โอ้ยน้องแมว เฮ้ยน้องเอากระทง
โอ้เป็นน้องไงสุดยอดเลยครับ แม่ค้าครับตังครับ
คิดว่าสมจิตเลยไหม สาวมี
ของกินเต็มมือเลยครับตอนนี้
นี่เพจอะไร
ยูทูบครับ YouTube
ยูทูบชื่อว่าอะไรเจ้า
ครับ แม่โขงออนทัวร์ครับมาจากนครพนมครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามดู
ครับขอบคุณครับ
อ่า
คุณแม่ขายที่ไหนบ้าง
ขายที่นี่ขายที่ถนนคนเดิน
แล้วหน้าร้านมีไหมครับหน้าร้าน
หน้าร้านไม่มี
ไม่มีเนาะขายเฉพาะถนนคนเดินเนาะครับเนาะ
ถนนคนเดินวันเสาร์วันอาทิตย์ตลาดนัด
อ๋อ ตลาดนัดเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับลูกชิ้นปั้นสดครับนี่มีสี่สิบบาทกับห้าสิบบาทครับนี่เฮ็ดแบบสดๆเลยครับ ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งครับที่ถนนคนเดินนะครับนี่ ครับหลังจากที่เราซื้อนะครับเราสามารถมานั่งกินบนโต๊ะได้ครับนี่ นี่ครับบนกินข้าวนะครับนี่ นี่ นี่เดี๋ยวครับเมนูครับ ลูกชิ้นปั้นสดครับมันขายเป็นกระทงครับไอชุดละสี่สิบบาทกับห้าสิบบาทครับนี่ น้ำจิ้มรสชาติออกเผ็ดครับอยู่นี่นะ อันนี้เป็นเมนูเมี่ยงคำครับ ห่อด้วยใบชะพูกินได้เลยครับไม้สิบบาท ขึ้นกับเผ็ดกับหวานปนกันครับ กลมกล่อมดี พี่น้องสุดยอด นี่ครับ กินภาพสามเลยพี่น้องนี่ กินหมูคือหมูนะเขาเรียกว่าสเต็ก <laughs> ไข่ปาล์มสุกหรือยังครับ
ตอนนี้มีไข่มดนะครับ
อ่าเอาไข่มดนะครับ อันนี้ขายยังไงครับ
ชิ้นละยี่สิบครับ
ยี่สิบบาทเนาะ นี่พี่น้องครับซิมไข่ปาล์มนะนี่ เมนูประจำถิ่นชาวเชียงใหม่ครับ นี่ครับตังครับ
นะครับ ไข่มดเดี๋ยวอันนี้
<laughs> ครับได้ครับ ครับ ไส้ไข่มดแดงไส้เห็ดหอม ไส้ปูอัดครับ อันนี้ไข่ปาล์มไส้ปลาหมึกเนาะนี่ครับ เวลาเราสั่งนี่ครับพ่อค้าเพื่อจะตักเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้เรากินนะครับมันจะง่ายครับ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มครับนี่ ซาบาทเป็นยังไง ครับ น้องครับ ร้านเด็ดพี่น้องนี่นะนี่ร้านขาย ผัดไทยข้าวราดแกงครับร้านนี้นี่ น้องเอ๋ อันนี้ไส้อั่วครับ ตำ ส้มตำ บรรยากาศเวลาเกือบหกโมงครับนักท่องเที่ยวพากันมาย่างเลาะเที่ยวครับนี่หลายคักพี่น้องเลยนี่ อันนี้อยู่ห่างจากประตูท่าแพประมาณห้าสิบเมตรครับ นะทั้งฝรั่งทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนครับมาเที่ยวนะคนนะโอ้สุดยอดเลยครับนี่ บรรยากาศครับเพราะว่ามาย่างช่วงก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดนี่ครับพี่น้องเอ๋ยมันได้บรรยากาศนะนี่ ร้านขายเสื้อผ้าครับนี่ เสื้อผ้าของฝากของตอนชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ร้านขายพวกไอ้ชาครับ ชาอูหลงชามะลิชาตะไคร้ครับร้านนี้นะ น้อง เสื้อผ้าเชียงใหม่ ของฝากเชียงใหม่เจ้า ครับ บรรยากาศดีนะครับตอนนี้นะ นี่ครับ หลังจากที่ขับรถมาแต่ บ้านแม่กับโปงไม่เมื่อยครับมาย่างถนนคนเดินแล้วก็มากินแนวแซ่บนี่ครับหายเมื่อยเลยครับ อันนี้ครับร้านขายขนมครับ ขนมโบราณครับอันนี้ ขนมโบราณ โคมไฟครับนี่โคมไฟ เชียงใหม่ครับเพิ่งขายเพิ่งขายชิ้นละร้อยซาวครับ นี่ครับ วงดนตรีศิลปินคนตาบอดครับเสน่ห์ในการมาเที่ยวถนนคนเดินครับนี่เพื่อนเล่นโคตรดีเลยครับนี่ผมมาถ่ายครั้งก่อนนะครับเพื่อนร้องแบบคือแผ่นเลยครับร้องแบบเวลาผมลง YouTube เลยครับเพลงติดลิขสิทธิ์เป็นน้องเอ๋ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับมีทุกวันอาทิตย์ครับแต่ถ้าเป็นใครมาเที่ยวช่วงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์โบสะดวกในการมาเที่ยวมาย่างถนนคนเดินในช่วงวันอาทิตย์กะมาย่างวันเสาร์ได้ครับจะมีอีกวันหนึ่งก็คือถนนคนเดินวัวลายห้าโมงแลงเป็นต้นไปครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้สำหรับนี้ครับเนาะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บรรยากาศเออสุดยอดปุ่นนะ